ล่าสุดครับคุณผู้ฟังสื่อโลกตะลึงฝรั่งแฮชมคลิปทหารไทยยึดเนิน677ชื่นชมหัวใจพวกคุณทำด้วยอะไรเรียกได้ว่าวันนี้โลกจำทหารไทยกับภารกิจโคดหินเบื้องหลังชัยชนะบนเนิน677สื่อนอกถึงกับเอารบพิเศษไทยไปเทียบชั้นกับหน่วย 75th Ranger มาตรฐานเดียวกับของสหรัฐยกให้เป็นเรนเจอร์แห่งเอเชียแหมอวยกันแบบนี้เรื่องราวเป็นยังไงเรามาไล่เรียงกันครับ <c oughs> ทหารไทยเราดังใหญ่แล้วนะคะถูกต้องครับขอเริ่มกันที่เรื่องสื่อต่างชาติเขายกย่องทหารไทยก่อนเลยคือตอนนี้ต้องบอกเลยว่าในโซเชียลมีเดียและเว็บไซต์ทหารระดับโลก ไม่มีใครไม่พูดถึงคลิปวิดีโอปฏิบัติการของพี่น้องทหารไทยเราเลยเรียกว่าดังไกลไปทั่วโลกจนฝรั่งเขาอึ้องกันไปเลยโอ้โหเรื่องนี้ต้องขยายความกันยาวๆเลยครับคือเมื่อช่วงวันที่31เดือน12ปี2568ทางกองครับบกเขาได้ปล่อยคลิปวิดีโอปฏิบัติการยึดเนิน677ออกมาซึ่งต้องบอกว่าภาพมันคมชัดระดับ full hd เหมือนดูหนังสงครามฮอลลีวูดเลยแล้วทีนี้เว็บไซต์ทหารชื่อดังระดับโลกอย่าง f ังเ e r f i e เขาก็เอาคลิปนี้ไปแชร์แล้วพาดหัวว่า Thai Rangers Lead the Way หรือแปลเป็นไทยว่าทหารพรานไทยเป็นผู้นำทางอาคำว่า lead the way นี่มันคุ้นๆนะคะเหมือนจะเป็นคำขวัญของหน่วยรบพิเศษชื่อดังของอเมริกาเลยใช่ไหมคะใช่ครับคำว่า rangers lead the way เนี่ยมันคือคำขวัญประจำใจของหน่วย7 5 ranger regiment ของกองทัพสหรัฐซึ่งถือเป็นหน่วยทหารราบเบาชั้นยอดของโลกเลยแล้วการที่สื่อฝรั่งเขาเอาคำนี้มาใช้พาดหัวข่าวเกี่ยวกับทหารไทยมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่ๆครับแต่มันคือการยอมรับในฝีมือ เพราะในคลิปนั้นทหารไทยเราโชว์ให้เห็นยุทธวิธีพิเป๊ะมากทั้งการเคลื่อนที่การยิงคุ้มกันการใช้อุปกรณ์ที่ทันสมัยทั้งหมวกเคฟล่าทรงสูงเสื้อกรอกาะกันกระสุนมันดูอินเตอร์ดูเป็นมืออาชีพจนฝรั่งเขาต้องยกนิ้วให้ว่าน,นี่มันระดับเดียวกับ US Ranger ชัดๆไม่ใช่ทหารเกณฑ์แบกปืนวิ่งเข้าใส่กระสุนเหมือนในหนังโบราณฟังแล้วก็ภูมิใจแทนพี่น้องทหารไทยจริงๆค่ะใช่เลยครับ อีกอย่างมันแปลว่าเราเหนือกว่าทางฝั่งกัมพูชาแบบขาดลอยเลยในสายตาชาวโลกส่วนในบทความของฟังเกอร์50เขาวิเคราะห์ไว้เจ็บแสบมากสำหรับฝ่ายตรงข้ามเขาบอกว่าทหารพรานไทยมีความก้าวหน้าไปไกลมากทั้งยุทธวิธีและเทคโนโลยีโดยเฉพาะการเอาโดรนมาใช้ในการรบแต่ภาพรวมคือเขาบอกว่าทหารไทยมีความเหนือกว่าคู่ต่อสู้อย่างกัมพูชาแบบเทียบกันไม่ได้เลยเหมือนเอามวยอาชีพมาต่อยกมวยวัดยังไงอย่างนั้นนี่แหละครับที่เขาเรียกว่าของจริงไม่ต้องพูดเยอะให้ผลงานมันพิสูจน์จริงค่ะแล้วพอพูดถึงความเหนือชั้นของอาวุธยุทโธปกรณ์ แล้วเนี่ยครับตอนนี้คนก็กําลังฮือฮากันมากเรื่องปืนสไนเปอร์ยิงลูกระเบิดต้องบอกเลยว่าเจ้าปืนตัวนี้เนี่ยคือพระเอกของงานนี้เลยเพราะเจ้า QLU 11หรือ LG5 เนี่ยมันไม่ใช่ปืนธรรมดาครับแต่มันคือเครื่องยิงระเบิดแบบซุ่มยิงเพราะถึงแม้ช่วงนี้ข่าวเสียจะมาหนักกับอาวุธจีนอย่างรถถัง VT4 หรือเรดาร์จีนที่เพิ่งทดสอบสนามจริงในเวเนซุเอลาไปแต่เจ้าตัวนี้อาจจะเป็นข้อยกเว้นก็ได้ครับเพราะปกติเครื่องยิงระเบิดเนี่ยเราจะนึกถึงปืน M79 สมัยก่อนที่ยิงวิถีโค้งๆกะร,ะระยะยากใช่ไหมล่ะครับ ติดกล้องเล็งคอมพิวเตอร์ครับมันสามารถวัดระยะคำนวณวิถีกระสุนแล้วยิงลูกระเบิดขนาด 35- หรือ40มิลิเมตรออกไปได้ไกลถึง1,000เมตรหรือ1กิโลเมตรอย่างแม่นยำโอ้โหยิงระเบิดแม่นเหมือนจับวางในระยะ1กิโลเมตรนี่มันฝันร้ายของทหารราบชัดๆเลยนะคะใช่ครับและที่แสบไปกว่านั้นคือมันสามารถตั้งชนวนระเบิดให้ระเบิดกลางอากาศได้โดยสมมติค่าศึกหลบอยู่หลังก้อนหินหรือในหลุมเพาะเรายิงจะนี่ไปให้มันไประเบิดเหนือหัวแล้วสาดสะเก็ดลงมาใส่หมวกเหล็กก็เอาไม่อยู่ครับนี่แหละครับ คือเคี่ยวเล็บใหม่ที่ทำเอาค่าสึกขวัญกระเจิงถึงแม้ว่าช่วงนี้เราจะได้ยินข่าวไม่ค่อยดีเกี่ยวกับอาวุธจีนอย่างเรื่องเรดาร์จีนที่เวเนซุเอลาใช้งานไม่ได้หรือรถถัง VT4 ของไทยที่มีข่าวนือเรื่องลำกล้องแตก แต่สาหรับเจ้าปืนระเบิดตัวนี้ต้องยอมรับว่าของจีนเขาทํามาดีจริงและมันใช้งานได้ผลชะง,งัดในสนามรบนี้เลยครับแล้วประเด็นราม่าที่ชาวเน็ตเขาตั้งข้อสังเกตกันว่าเจ้าปืน LG5 ที่เห็นทหารไทยถือในคลิปเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นปืนของเราที่ซื้อมาหรือว่าเป็นปืนที่ยึดมาจากข้าศึกกันแน่คะเพราะเห็นมีข่าวว่าทางกัมพูชาก็ใช้อาวุธจีนเยอะเหมือนกันอ่าคือทางเพจวานัวที่เป็นนักวิเคราะห์อาวุธชื่อดังใน X เนี่ยเขาโพสต์วิเคราะห์ว่ากองทัพไทยใช้ปืนนี้โจมตีใส่ทหารขเขมร แต่ในคอมเมนต์ชาวเน็ตเนี่ย,เ,ยเขาสังเกตก,กันว่าเอ๊ะกองทัพไทยเรามีประจำการปืนรุ่นนี้ด้วยเหรอหรือว่าจริงๆแล้วเป็นของทหารกัมพูชาที่หนีตายทิ้งไว้แล้วทหารไทยเราไปยึดมาได้แล้วก็เอามายิงสวนกลับไปเลยเพราะถ้าเป็นแบบนั้นจริงนี่มันยิ่งกว่าการรบชนะอีกครับเพราะมันคือการหักหน้ากันเลย<อ>แล้วต้องบอกว่าข่าวลือนี้มันมีมูลอยู่เหมือนกันเพราะเราก็รู้กันดีว่ากัมพูชาเนี่ยเป็นลูกรักของจีนซื้ออุจจีนมาเยอะมากส่วนไทยเราถึงจะมีซื้อบ้างแต่ปืนรุ่นนี้ยังไม่มีข่าวจััดดหาาาาาอย่่่งงเเเป็นนทททกรรีชจไ ถ้าสมมุติว่าทหารไทยยึดมาได้แล้วเอามาใช้ยิงถล่มเจ้าของเดิมจริงนี่มันคือปฏิบัติการจิตวิทยาขั้นสุดยอดเลยนะครับเป็นการตบหน้าผู้ลุกรานด้วยรองเท้าของตัวเอง ชนิดที่ว่าเจ็บไปถึงสวงในเลยทีเดียวแต่ไม่ว่าที่มาจะเป็นยังไงผลลัพธ์คือทหารไทยใช้มันได้คล่องแคล่วมากเลยสินะคะถูกต้องครับส่วนเรื่องดโดรนที่ในคลิปเห็นทหารไทยปล่อยดโดรนออกจากมือแล้วสื่อต่างชาติบอกว่านี่แหละคือจุดเปลี่ยนที่ทําให้เราชนะขาดลอยผมต้องบอกเลยว่าจริงครับคือในสมรภูมิยุคใหม่เนี่ยใครเห็นก่อนคนนั้นชนะแล้วดโดรนมันคือดวงตาที่มองเห็นทุกอย่างจากบนฟ้าซึ่งในคลิปเราจะเห็นทหารไทยใช้ดโดรนขนาดเล็กบินขึ้นไปสารวจเป้าหมายชี้เป้าให้ปืนใหญ่หรือแม้กระทั่งใช้เป็นดโดร การที่เรานําโดรนมาใช้ในการรบจริงจังแบบนี้มันทําให้เรามีความได้เปรียบเชิงยุทธวิธีเหนือกัมพูชาแบบเทียบไม่ติดเพราะฝั่งมันยังรบแบบเดิมๆอาศัยความชํานาญพื้นที่แต่พอเจอตาที่3จากบนฟ้าของเราเข้าไป จะหลบหลังต้นไม้หรือซ่อนในบังเกอร์ก็ไม่รอดสายตาครับส่วนที่สื่อต่างชาติบอกว่ากองทัพไทยปรับตัวได้เร็วมากตามเทรนสงครามโลกทันต่างจากทหารขเขมรที่ยังล้าหลังอยู่หลายก้าวการมีโดรนมันเหมือนเรายกระดับกองทัพไปอีกขั้นมันคือการปิดประตูแพ้จริงๆเพราะเราสามารถจัดการค่าศึกได้ตั้งแต่เขายังไม่เห็นตัวเราด้วยซ้ำครับพอเราเก่งเกินหน้าเกินตาแบบนี้เหมือนว่าฝั่งกัมพูชาก็ปล่อยข่าวลือแปลกๆสินะคะที่เขาเมาส์กันในโซเชียลว่ายูเครนส่งหน่วยรบพิเศษมาช่วยไทยบ้างละ่ะ หรือเรียกร้องให้รัเสเซียมาช่วยกัมพูชาบ้างล่ะสินะครับแหมอันนี้ผมฟังและขำเลยคือต้องเข้าใจก่อนว่ารูปแบบการรบด้วยดโดรนที่เราเห็นเนี่ยต้นตํำรับมันมาจากสงครามยูเครนรัเสเซียทหารไทยเราอาจจะไปศึกษาหอดบทเรียนมาจากที่นั่น พอมันท่าทางเหมือนกันเป๊ะปังเหมือนกันฝั่งกัมพูชาที่โดนถล่มจนงงหัวไม่ขึ้นเขาก็เลยมนโนไปเองนะสิครับอ๋อคือหาเรื่องปลอบใจตัวเองว่างั้นเหอะแบบว่าแพ้ทหารต่างชาติไม่ใช่แพ้ทหารไทยสินะคะใช่ครับคือเห็นความหวาดกลัวต่อความสามารถของทหารไทยจนขึ้นสมองจนต้องสร้างเรื่องเท็จขึ้นมาหลอกตัวเองและประชาชนของเขาว่ากองทัพไทยมีตัวช่วยทั้งที่ความจริงแล้วนี่คือฝีมือลูกหลานไทยล้วน แล้วการร้องขอให้รัเสเซียมาช่วยของเขาก็ยิ่งตอกย้ำว่าลำพังฝีมือกองทัพกัมพูชาเองเอาทหารไทยไม่อยู่แล้วครับแล้วที่เห็นทหารไทยแบกบันไดปีนขึ้นเขาเพื่อไปตีบังเกอร์เนี่ยบอกเลยว่าช็อตนี้คือไฮไลท์ที่แสดงให้เห็นถึงใจลุ้นลวนเลยครับลองนึกภาพเนิน677มันเป็นหน้าผาสูงชันคาสึกเขาตั้งบังเกอร์อยู่ข้างบนชัยภูมิเขาดีกว่าเราเยอะ ถ้าเราเดินดุ่มๆเข้าไปทางปกติก็โดนยิงเป็นเป้านิ่งแน่ๆทหารไทยเราเลยเลือกวิธีที่ข้าศึกคาดไม่ถึงคือการใช้บันไดปีนขึ้นทางหน้าผาชันนี่แหละครับ <c oughs> เหมือนในหนังที่หน่วยรบพิเศษลอบเข้าโจมตีเลยนะคะใช่ครับมันดูบ้าระหำและเสี่ยงตายมากแต่ในทางยุทธวิธีมันคือความเด็ดขาดและการจู่โจมแบบไม่ให้ตั้งตัวการที่ทหารเรากล้าทำแบบนี้แสดงว่าจิตใจรุกรบของทหารไทยนั้นเข้มแข็งมากไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคภูมิประเทศและพร้อมจะทำทุกอย่างเพื่อยึดคืนอธิปไตย นี่ไม่ใช่ความบ้าบินแบบไร้สติแต่เป็นความกล้าหาญที่ฐานการวางแผนมาแล้วครับใจเด็ดจริงๆค่ะแต่ว่าก็มีเสียงวิจารณ์จากชาวเน็ตต่างชาติเรื่องที่เห็นทหารไทยยิงสุม 4, สี่สุมห้าเข้าไปนในป่าฝรั่งเขาแซวว่ายิงทิ้งยิงคว้างหรือเปล่าคะแบะบอกเลยว่าพวกฝรั่งคอมเมนต์กรี้นกรียนก็เยอะครับที่เขาถามว่าทาไมยิงใส่ต้นไม้ใบหญ้าเลยจริงๆแล้วมันคือหลักนิยมทางทหารคือการยิงเพื่อลาตระเวนและการยิงข่มครับในป่าทึบแบบนั้นเรามองไม่เห็นค่าสึกหรอก ถ้ามัวแต่รอให้เห็นตัวก่อนค่อยยิงมีหวังโดนสอยร่วงก่อนแน่ๆมันคือขั้นตอนการปฏิบัติมาตรฐานเพื่อความอยู่รอดครับการยิงกดดันเข้าไปในจุดที่น่าสงสยัยจะทําให้ค่าสึกต้องหมอบลงหรือยิงสวนกลับมาทําให้เรารู้ตําแหน่งมันไม่ใช่การยิงมั่วซั่วเพราะตกใจแต่เป็นการยิงเพื่อรักษาชีวิตและเพื่อความได้เปรียบในการรบครับ ฝรั่งบางคนที่วิจารณ์อาจจะชินแต่การรบในเมืองหรือทะเลทรายไม่เคยเจอป่าดงดิบแบบบ้านเราก็เลยไม่เข้าใจแล้วเรื่องคลิปวิดีโอนี้ที่ปล่อยออกมาแบบคมชัดว่าการที่กองทัพบ,บกตัดสินใจปล่อยของดีขนาดนี้ออกมาในช่วงเวลานี้ต้องการจะสื่อสารอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่าคะอันนี้เป็นการเดินหมากที่ฉลาดมากของกองทัพบ,บกครับปกติเราจะเห็นแต่ภาพเรือหรือภาพนิ่งแต่คราวนี้มาเป็นคลิปตัดต่ออย่างดีการทําแบบนี้มันมีความหมายแฝง2องอย่างครับ1คือการประกาศชัยชนะแบบเบ็ดเสร็จเพื่อบอกประชาชนคนไทยให้มั่นใจว่า พื้นที่เนิน677กลับมาเป็นของไทย1้อปร็แล้วไม่ต้องกังวลอย่างที่2คือการส่งสารเตือนไปยังฝั่งเขมรและผู้สนับสนุนว่าอย่าได้คิดลองของอีกกองทัพไทยวันนี้ไม่ใช่หมูในอวยเรามีศักยภาพในการรบที่ทันสมัยเรามีโรนเรามีอาวุธหนักและเราพร้อมจะเปิดเผยให้โลกเห็นว่าใครคือผู้ชนะตัวจริงการปล่อยคลิปนี้คือการทำสงครามข่าวสารที่ได้ผลชัดครับเป็นการข่มขวัญที่เจ็บแสบมากค่ะทีนี้มาต่อกันที่คอมเมนต์ชาวเน็ตที่เอาสงครามครั้งนี้ไปเปรียบเทียบกับเกมดังอย่าง Broken Arrow นะคะ บอกก่อนเลยว่าเกม Broken Arrow เนี่ยเป็นเกมวางแผนการรบที่เน้นความสมจริงมากๆครับการที่ชาวเน็ตต่างชาติเขาดูคลิปทหารไทยแล้วนึกถึงเกมนี้แสดงว่าภาพลักษณ์กองทัพไทยในสายตาเขามันดูทันสมัยหรือโมเดิร์นมากๆเลยครับ คือเขาไม่ได้มองว่าเราเป็นทหารบ้านนอกเขาเห็นรถถังเห็นโดรนเห็นชุดกรอะเห็นปืนมันดูเหมือนยูนิตในเกมล้ําๆจนมีคนเรียกร้องให้ผู้สร้างเกมเพิ่มกองทัพไทยเข้าไปในเกมด้วยซ้ำมันเหมือนการยอมรับว่ายุธทธภพกรของไทยเรามันเท่และมีประสิทธิภาพจนน่าเอาไปเล่นในเกมเลยถือเป็นซอฟต์พาวเวอร์ด้านการทหารแบบงงๆที่เราได้รับมาเลยครับอื้มฟังดูเท่ไปเลยนะคะใช่ไหมละครับแต่อีกมุมหนึ่งก็มีเรื่องราม,ม่าที่หดหูใจกับข่าวที่ว่ากองทัพเขเมรเอาลูกเมียเข้ามาในสนามรบหรือเอาครอบครัวมาอยู่ในบังเกอร์ด้วย ต้องบอกเลยว่าเรื่องนี้เป็นประเด็นที่ละเอียดอ่อนและน่าเศร้ามากครับเพราะตามประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมของกองทัพกัมพูชาเนี่ยตั้งแต่สมัยขเขมรแดงหรือสงครามกลางเมืองเขาจะมีธรรมเนียมที่ทหารมักจะพาครอบครัวลูกเมียไปอยู่ที่ค่ายทหารแนวหน้าด้วยเพราะระบบการส่งกําลังบํารุงเขาไม่ดีและทหารเงินเดือนน้อยต้องให้ครอบครัวมาช่วยทํากับข้าวหรืออยู่ด้วยกันประหยัดค่าใช้ใจ่ายแสดงว่าในสนามรบที่เนิน677นี้ก็มีโอกาสที่ลูกเมียเขาจะติดอยู่ด้วยเหระคะมีโอกาสสูงครับและข่าวลือที่ว่าทหารไทยยิงถล่มไปแล้วโดนลูกเมียเขา ก็ถูกฝ่ายตรงข้ามหยิบยกมาโจมตีเราว่าโหดร้ายแต่ในความเป็นจริงต้องมองว่าใครกันแน่ที่โหดร้ายเพราะการเอาพลเรือนเอาผู้หญิงและเด็กมาอยู่ในพื้นที่การรบมันคือการกระทําที่ขี้คลาตาขาวของทหารขมรเองครับที่ใช้ครอบครัวเป็นเกราะกาบังพอเกิดความสูญเสียก็มาโทษเราทั้งที่ทหารไทยเราทําตามหน้าที่ในการปกป้องอธิปไตยเราไม่ได้ตั้งใจเล็งเป้าพลเรือนแต่ถ้าคุณเอาลูกมาบังกระสุนคุณนั่นแหละคือคนที่ไร้มนุษยธรรมที่สุดจริงค่ะการเอาลูกเมียมาเสียเพื่อใช้เป็นเครื่องมือโล่มนุษย์แบบนี้แย่มากใช่ครทางณ์ ทาไยบ้งมีฝรั่งช่างสังเกตทักว่าทหารไทยไม่ใส่ที่อุดหูอันนี้ต้องยอมรับความจริงครับฝรั่งเขาตาดีมากในคลิปเราจะเห็นทหารยิงปืนกลนยิงเครื่องยิงลูกระเบิดกันหูดับตับไหมแต่หลายคนไม่ได้ใส่อุปกรณ์ป้องกันหูซึ่งในมาตรฐานตะวันตกเขาถือเป็นเรื่องใหญ่มากเรื่องความปลอดภัยระยะยาวเพราะมันหูตึงได้ง่ายๆเลยนะครับและทําไมทหารเราเขาไม่ใส่คะคือมันมีหลายปัจจัยครับส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเรื่องงบประมาณที่อุปกรณ์พวกนี้ยังแจกจ่ายไม่ทั่วถึงแต่อีกส่วนหนึ่งมันเป็นเรื่องความถนัดและความเชื่อแบบเก่าๆครับทหารบางคนมองว่าใส่ที่ หูแล้วสื่อสารลำบากหรือไม่ได้ยินเสียงค่าศึกเดินเข้ามาก็เลยยอมหูอือดีกว่าตายแต่ในยุคนี้ที่โดรนบินว่อนการสื่อสารสําคัญมากกองทัพเราก็ต้องปรับตัวครับเรื่องนี้ถือเป็นจุดเล็กๆที่สะท้อนว่าเราเก่งเรื่องรบแล้วแต่เรื่องสวัสดิภาพกาลังพลเราอาจจะยังต้องพัฒนาให้ทัดเทียมกับความดุดันของเราครับจะได้รบเก่งและรบได้นานๆไม่หูตึงไปซะกอ่อนจริงค่ะสุดท้ายคนไทยเราเป็นคนรักสงบแต่รบไม่ขาดคํานี้ยังใช้ได้เสมอครับก่อนหน้านี้ทหารไทยเราพยายามอดทนอดกลั้นมาตลอดตามแนวชายแดนเราจะเห็นข่าวทหารกัมพูชาเข้ามา สร้างวัดสร้างตลาดสร้างเทวรูปในพื้นที่ทับซ้อนนาเข้าก็มีการตะโกนด่าทอหรือทําท่าทางล้อเลียนดูหมิ่นศักดิ์รีของทหารไทยเราในระหว่างการลาดตระเวนมาเจอกันต้องบอกเลยแหละว่าสาสมแล้วล่ะครับมันไม่ได้เกินไปเลยอย่าลืมกดไลค์และกดกระดิ่งช่องเราเพื่อไม่พลาดข่าวต่อไปสวัสดีครับ